แผลไหมคะ โอกาสหน้าเฉียงใหม่นะคะ
ไอ้แกมึงอย่าห้าม เมียมึงอย่าห้ามมันนี่ ได้ตายโหงสักที ไอ้แกมึงอย่าห้าม ไม่รู้ห้ามเบอร์ใด บัดกลั้นกว่าบ้าไป เปรต แต่งกูบอกเลยวัน โบไอ้ทองก็โบบันนี้เป็นนะ ทำเลยก็แลวันเป็น มึงคิดแลแก้วขนาดแม่ทอง ทำหนำเสเสานี่แลวันเรียบร้อย ยกเดือน 6 ขึ้นอยู่เดือน 9 พอเดือน 10 ผูก ในเต็มเปรต เจ้าเตะกำจำโจ้เจ้าปลวกได้นี่ กูมาของพันนั้นไม่ปรำ ไอ้เรื่องแลดวงแลแต่กูไม่แล เสียเวลา คนเรารู้อยู่นี่ดีกับชั่วอยู่ที่ตัวเราเอง ไปเที่ยวแลดวงอยู่ตลอดแล้ว กูพ่อสั่งมาแต่เอียดๆ ดูว่าของพันนั้นอย่าปรำ หาหอย หาทั้งวันไปเลย ซอย อย่าห่มไห้ ไอ้ที่หมู่บ้าน แหลงตามแต่งว่า รู้รบกันจริง รบกันจริง
วันนี้กูไปเมืองมนุษย์ กูกลัวจะไปหลงทาง เพราะในเมืองหลวงของมนุษย์ไอ้กรุงเทพนี่มันหลายตรอกหลายซอกหลายซอยเหลือเกิน
ไม่ต้องกลัวครับ ตอนนี้มันมี GPS
อะไรนายโถ
GPS ครับ
GPS นี่มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นเครื่องมือนำทาง มันสามารถบอกพิกัดเราไปไหน เราพิมพ์เข้าไปได้เลย
อ๋อ มันทันสมัยเหรอ
ครับ ถ้าสมมติว่าเราไปกรุงเทพฯ ก็พิมพ์คำว่ากรุงเทพฯ มันจะขึ้นเป็นเขต เป็นเขต เป็นเขต ว่าเราไปไหนมันแหลงตลอดทาง ระยะการขับรถ แหลงรถทาง
ข้างหน้าเลี้ยวซ้าย อีก 500 เมตรเลี้ยวซ้าย
แต่ถ้าเราเลี้ยวขวา
ลงคู
หอนมันแหลงกัน มันบอกได้เป็นนะ ถ้าเรามากรุงเทพฯ ก็พิมพ์คำว่ากรุงเทพฯ มันจะขึ้นเลยเขตนู้น เขตนี้ เขตนั้นขึ้นหมดแหละ ถ้าเรามาดินแดงก็พิมพ์คำว่าดินแดง มันจะขึ้นหน้าจอเลย ขึ้นพรัวไม่รู้แหง อ๋อ อย่าสร้างเลยกับพวกนั้น สร้างทำเปรตด้วยกันไม่รู้แหง ถือว่าเดินทางวันนี้พ่อยักษ์ไปปลอดภัย
กูจะเดินทางจากที่นี่ไอ้ยอดทอง
ครับ
พี่ทองอยู่เป็นเพื่อนน้องนะคะ
ครับผม น้องเจ็บไข้ไม่สบายบอกพี่ทองน้องนะ พี่ทองยินดีช่วยเหลือน้องตลอดเวลาน้องนะ
ค่ะ
ครับผม ดวงใจกูว่าจริงๆ จริง มึงชอบไปทอง เด็กกูปฏิญาณตนไว้แล้ว แกกูไปไหว้พระพรหมสีหน้าวันนี้ กูบอกแล้วถ้าได้กับลูกสาวยักษ์นี่กูรักตายเลย ยกขึ้นหัวเช้าแล้วกูต้มน้ำร้อนใส่ใบขามใส่หัวหอมไม่มีหับ นี่ เสร็จแล้วทาแป้งให้ขาว ทาแป้งให้ขาว เสร็จแล้วแกเปลือยใส่โตมากเลย เที่ยวลากตามห้วยขวาง โอ้ ซอยงอโจ้แล้วเมียสวยๆ ไม่เล่า ใจตายเลย
วันนี้กูจะไปจีบผู้หญิงชาวมนุษย์ไอ้ยอดทอง มนุษย์แถวไหนที่หน้าตามันสะสวยบ้าง มึงแนะนำให้กูรู้หน่อยได้ยอดทองฮะ
ครับ วันนี้ครับ ผู้หญิงทั้งสี่ภาคสู้ผู้หญิงใต้ไม่ได้ครับ ถ้าต่อยกัน ไอ้ความสวยกูไม่รู้
ผู้หญิงปักษ์ใต้หน้าตาเป็นยังไงอะ
ตาคมผมยาว
เหรอ
ครับ
กูชอบผู้หญิงตาคม
ถ้าเติ้นจีบคนใต้ต่อเดียวไปเลยกับผมไหนไอ้ ผู้หญิงชาวมนุษย์ที่สวยสุดไปเมืองใต้ ไปที่ภาคใต้ ไปปากนังแล้วว่ามาเป้กับพวกแม่ตีนน้ำพริก ต่อยอยู่ในโปรด อยู่ในเลด เว้นคนนั้นขายหนมจีนอยู่เดี๋ยวใช่ หยิบหนมจีนให้กูกับมือนึกว่าไม้ขีบถ่าน เอ้า นี่ก็หรอย ผมไม่กินกัน กูหนมจีนกรุงเทพฯแพงอีเต้า 10 เส้น 25 บาท ไม่ไหวเลย